สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการทำความสะอาดแผลและการทานยาหลังศัลยกรรมเสริมจมูกไปนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี หนึ่ง น้ำเกลือน้ำมันสลายค่ะ สอง เบตาดีนนะคะ สาม ไม้พันสำลีหรือ cotton bud ก็ได้นะคะ วิธีการทำความสะอาดแผลหลังเสริมจมูกไปนะคะ บางคนอาจจะมีแผลข้างซ้ายหรือข้างขวานะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีทั้งสองข้างเลยนะ โดยเริ่มจากเทน้ำเกลือน้ำมันสไลด์นะคะ ลงบนไม้พันสำลีให้ชุ่มๆนะคะ จากนั้นนะคะใช้วางไว้ที่แผลแช่ไว้ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วินาทีนะคะ เพื่อให้คราบเลือดหรือว่าคราบน้ำเหลืองนะละลายออกมานะคะ จากนั้นนะคะค่อยๆหมุนช้าๆเบาๆนะคะ ถ้าเราหมุนแรงอาจจะทำให้แผลปริได้นะคะ เช็ดจนกว่าเราคิดว่าสะอาดแล้วนะ จากนั้นนะคะใช้เบตาดีนนะคะ เทลงบนไม้พันสำลีเหมือนเดิมนะคะ ทาที่แผลเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำความสะอาดแผลแบบนี้นะคะ เช้าเย็นเป็นประจำทุกวันนะคะ หรือว่าระหว่างวันมีเลือดซึมสามารถทำความสะอาดแผลได้เลยนะคะ การรับประทานยาหลังเสริมจมูกไปนะคะ คุณหมอจะจ่ายยาทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็นยาฆ่าเชื้อค่ะ รับประทานครั้งละสองเม็ดหลังอาหารเช้าเย็นค่ะ ตัวที่สองนะคะจะเป็นยาแก้อักเสบลดบวมนะคะ รับประทานครั้งละสองเม็ดหลังอาหารเช้าเย็นค่ะ ตัวที่สามนะคะจะเป็นยาหยุดเลือดค่ะ รับประทานครั้งละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้าเย็นนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นยาแก้ปวดนะคะ รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะ เมื่อมีอาการปวดค่ะ ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ คุณหมอจะนัดตัดไหมเป็นเวลา สิบสี่ วันนะคะ ระหว่างนี้ให้งดล้างหน้าไปก่อนนะคะ สามารถเข้ามาตัดไหมได้ที่คลินิกโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ใครมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ wsn clinic เพจหลักได้เลยนะคะ